สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ช่อง Witchery 9999 เช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะชวนทุกท่านมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าอารมณ์เป็นแค่ความรู้สึกที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยอารมณ์คือพลังงานที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของเรานะคะ มันสามารถเป็นได้ทั้งแรงผลักดันที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ หรืออาจจะเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดเราไว้กับความทุกข์การทำความเข้าใจและการจัดการกับอารมณ์เนี่ยจึงเป็นเหมือนการเรียนรู้วิธีบังคับพวงมาลัยของชีวิต พอดแคสต์ที่เราจะหยิบยกขึ้นมาในวันนี้บอกไว้ว่า อารมณ์คือพลังงานที่สำคัญที่สุดค่ะ และตั้งคำถามที่น่าสนใจว่าเรากำลังควบคุมอารมณ์หรือว่าอารมณ์กำลังควบคุมเราอยู่ นี่เป็นคำถามที่ทุกคนควรจะทบทวนตัวเองอยู่เสมอนะคะ เพราะคำตอบของคำถามนี้จะบอกเราได้ว่าเรามีอำนาจในการกำหนดทิศทางชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าเราเป็นผู้ควบคุมอารมณ์เราก็สามารถควบคุมชีวิตได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อารมณ์เป็นผู้ควบคุมเรา เราก็จะค่อยๆเสียการควบคุมชีวิตไปอย่างช้าๆ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าตอนนี้เราเป็นผู้ควบคุมอารมณ์หรือว่าถูกอารมณ์ควบคุม ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด อาจจะเป็นเรื่องรถติดในตอนเช้า หรือว่าการที่เพื่อนร่วมงานทำผิดพลาด คุณรู้สึกยังไงในตอนนั้น คุณปล่อยให้ความหงุดหงิดนั้นครอบงำจนทำให้อารมณ์เสียไปทั้งวันหรือเปล่า หรือว่าคุณสามารถรับรู้ความรู้สึกนั้น แล้วก็เลือกที่จะไม่ให้มันมีอิทธิพลต่อคุณ หากว่าคุณปล่อยให้ความหงุดหงิดนั้นส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจ การกระทำหรือแม้กระทั่งคำพูดของคุณ นั่นก็แปลว่าคุณกำลังถูกอารมณ์ควบคุมอยู่ค่ะ แล้วถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ การทำงานแล้วก็สุขภาพจิตในระยะยาว การถูกควบคุมโดยอารมณ์เนี่ยอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงได้นะคะ เช่นการทะเลาะกับคนรักเพราะเรื่องเล็กน้อย การตัดสินใจที่ไม่รอบคอบในที่ทำงาน หรือว่าการหันไปพึ่งพาสิ่งเสพติด หรือว่าสิ่งที่งมงายเพื่อหลีกหนีความรู้สึกที่แย่ๆ อารมณ์ก็เหมือนกับพลังงานในรูปแบบอื่นๆค่ะ มันมีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบ อารมณ์ด้านบวกเช่นความสุข ความรัก ความสงบจะเติมพลังแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับเราส่วนอารมณ์ด้านลบ เช่นความโกรธ ความเศร้า ความกลัว หากไม่ได้รับการจัดการที่ถูกต้องก็จะสามารถกัดกินพลังงานของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราเดินไปในทิศทางที่ไม่ต้องการ แล้วในจุดนี้เองค่ะที่กฎแรงดึงดูดจะเข้ามามีบทบาทอย่างสำคัญ กฎนี้กล่าวว่าสิ่งที่เราให้ความสนใจโฟกัส แล้วก็รู้สึกถึงมันอย่างเข้มข้น ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือว่าไม่ดีเราก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของเรา อารมณ์คือคลื่นความถี่ที่เราส่งออกไปสู่จักรวาล อารมณ์ด้านบวกจะส่งคลื่นความถี่ที่สอดคล้องกับสิ่งดีๆในชีวิต ในขณะที่อารมณ์ด้านลบจะส่งคลื่นความถี่ที่ดึงดูดสถานการณ์หรือว่าประสบการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เข้ามา ลองคิดดูนะคะ เวลาที่คุณรู้สึกมีความสุขเนี่ย มีความกระตือรือร้น คุณมักจะพบเรื่องราวดีๆ ผู้คนน่ารักน่ารักหรือว่าโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตใช่ไหมคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าอารมณ์บวกของคุณเนี่ยกำลังทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีๆ เหล่านั้นเข้ามา ในทางกลับกันหากช่วงไหนที่คุณรู้สึกหงุดหงิด เศร้าหมอง หรือว่าเต็มไปด้วยความกังวล คุณก็อาจจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรค หรือว่าสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ลงไปอีก นี่ก็เป็นผลมาจากคลื่นความถี่ของอารมณ์ด้านลบที่คุณส่งออกไปนั่นเองค่ะ การตระหนักรู้และทำความเข้าใจอารมณ์ของตัวเองเนี่ยจึงเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด ซึ่งเราเรียกว่าการตระหนักรู้ในตนเองหรือ self awareness เมื่อเราเริ่มสังเกตอารมณ์ของตัวเอง เราจะเริ่มเห็นว่าอารมณ์บางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร และเรามีแนวโน้มที่จะตอบสนองอย่างไร การสังเกตนี้เนี่ยไม่ใช่การตัดสินว่าอารมณ์ไหนดีหรือว่าไม่ดีนะคะ แต่ว่าเป็นการทำความรู้จักกับตัวตนของเราอย่างแท้จริง การฝึกสติหรือ mindfulness เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการช่วยให้เราสังเกตอารมณ์ได้อย่างไม่ตัดสิน การทำสมาธิเพียงวันละไม่กี่นาทีจะช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับอารมณ์ต่างๆ ได้ โดยไม่ปล่อยให้มันควบคุมเรา เมื่อเราสังเกตอารมณ์แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติค่ะ แทนที่จะปล่อยให้มันทำตามใจชอบ เช่น เมื่อคุณรู้สึกโกรธแทนที่จะระเบิดอารมณ์ออกไปทันที คุณอาจที่จะเลือกที่จะหายใจเข้าลึกๆสัก 2-3 ครั้ง หรือว่าเดินออกไปจากสถานการณ์นั้นก่อนเพื่อสงบสติอารมณ์ การควบคุมอารมณ์เนี่ยไม่ได้หมายถึงการกดทับหรือว่าปฏิเสธมันนะคะ แต่ว่าหมายถึงการให้พื้นที่กับอารมณ์นั้นๆ โดยที่เรายังคงมีสติแล้วก็มีอำนาจในการเลือกที่จะตอบสนองได้อย่างเหมาะสม พลังของการควบคุมอารมณ์เนี่ยจะสร้างชีวิตที่เราต้องการด้วยแรงดึงดูด เมื่อเราเข้าใจว่าอารมณ์ของเรามีผลต่อสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาในชีวิตแล้ว และเราสามารถฝึกฝนที่จะเป็นผู้ควบคุมอารมณ์ของเราได้ เราก็จะสามารถเลือกที่จะส่งคลื่นความถี่ด้านบวกออกไป และดึงดูดสิ่งดีๆ ที่เราต้องการเข้ามาได้ กฎแรงดึงดูดเนี่ยไม่ได้ทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ เพียงแค่คิดถึงสิ่งที่เราต้องการแล้วมันจะปรากฏขึ้นมา แต่กฎนี้เนี่ยทำงานควบคู่ไปกับการรู้สึกค่ะ การรู้สึกถึงสิ่งที่เราต้องการราวกับว่าเราได้รับมันมาแล้ว การสร้างภาพในใจหรือ visualization และการจดบันทึกขอบคุณหรือที่เรียกว่า gratitude journal เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการช่วยเสริมสร้างความรู้สึกเชิงบวก และส่งคลื่นความถี่ที่ชัดเจนไปยังจักรวาล ลองจินตนาการดูนะคะถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความสัมพันธ์หรือว่าสุขภาพ ลองหลับตาแล้วก็สร้างภาพในใจว่าคุณประสบความสำเร็จในเป้าหมายนั้นแล้ว คุณรู้สึกอย่างไรสัมผัสได้ถึงความสุขความมั่นใจหรือว่าความขอบคุณหรือเปล่า การฝึกฝนสร้างความรู้สึกเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยปรับคลื่นความถี่ของคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการได้ค่ะ นอกจากนี้การลงมือทำหรือการ take action ก็เป็นส่วนสำคัญในการใช้กฎแรงดึงดูดเช่นเดียวกันค่ะ จักรวาลจะเปิดทางให้กับคนที่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า จำไว้เสมอนะคะว่าอารมณ์ของคุณคือพลังงาน และพลังงานนั้นเนี่ยมีอำนาจในการดึงดูดประสบการณ์ต่างๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ การเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์จึงเป็นการควบคุมพลังงานที่สำคัญที่สุดในการสร้างสรรค์ชีวิตที่คุณปรารถนา ดังนั้นเริ่มสังเกตอารมณ์ของคุณตั้งแต่วันนี้นะคะ เลือกที่จะโฟกัสไปที่ความรู้สึกดีๆ แล้วก็เชื่อมั่นในพลังของกฎแรงดึงดูด ที่จะนำพาสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ สุดท้ายนะคะเฟิร์นจะมอบคำย้ำจิตหรือว่า affirmation ที่จะช่วยให้คุณสามารถนำแนวคิด เรื่องอารมณ์และกฎแห่งแรงดึงดูดไปใช้ในการทำสมาธิได้ ขอให้คุณหาที่นั่งสบายๆ หลับตาลง หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ และเพลิดเพลินไปกับคำย้ำจิตเหล่านี้นะคะ ฉันตระหนักรู้ถึงพลังของอารมณ์ในตัวฉัน ฉันคือผู้ควบคุมอารมณ์ของฉันไม่ใช่ให้มันควบคุมฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกถึงอารมณ์ต่างๆ ได้โดยไม่มีการตัดสิน ฉันเลือกที่จะปล่อยวางอารมณ์ด้านลบและโอบกอดอารมณ์ด้านบวก ฉันคือคลื่นความถี่แห่งความสุขและความรัก ฉันดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของฉันได้อย่างง่ายดาย จิตใจของฉันสงบและแจ่มใสเสมอ ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้า ฉันรับพลังงานบวกเข้ามา ทุกครั้งที่ฉันหายใจออก ฉันปล่อยวางความกังวลและความไม่สบายใจออกไป ฉันสร้างสรรค์ชีวิตที่ฉันปรารถนาด้วยการเป็นผู้ควบคุมอารมณ์ของฉัน ฉันเชื่อมั่นในพลังของจักรวาลที่จะนำพาสิ่งที่ดีที่สุดมาสู่ฉัน ฉันมีความสุขและขอบคุณในทุกๆวัน เมื่อคุณพร้อมแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันอีกครั้ง ขอให้คำย้ำจิตเหล่านี้อยู่กับคุณตลอดทั้งวันนะคะ ขอให้มีวันที่ดีค่ะ บ๊ายบาย